ช่วงนี้เนี่ยอย่างที่เราทราบนะสถานการณ์ของโควิดเนี่ยค่อนข้างจะมากนะคะแล้วก็การบริการของโรงพยาบาลพุทธชินราชค่อนข้างแออัดแล้วก็เยอะมากเนื่องจากว่าทางคณะกรรมการก็กลัวว่าการบริการที่โรงพยาบาลพุทธจะล้นมือก็ให้เทศบาลนครพิษณุโลกเนี่ยเปิดศูนย์สุขภาพของตัวเอง3ศูนย์คือศูนย์พระองค์ขาวศูนย์ประชาอุทิศและก็ศูนย์ชัย มหานุภาพนะคะเป็นศูนย์บริการที่แบ่งเบาภาระของโรงพยาบาลพุทธชินราชนั่นก็คือว่าคนที่ตรวจพบ ATK ที่บ้านก็มาที่ศูนย์นี้ได้นะคะแล้วหรือคนที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงอยากจะให้เราตรวจให้ก็มาที่ศูนย์นี้ได้ ถ้าตรวจแล้วก็จะมีการวิเคราะห์ว่าผู้ป่วยอยู่ในอาการใดสีเหลืองสีเขียวสีแดงนะคะก็จะมีคำแนะนำว่าถ้าเป็นสีเขียวสีเหลือง ก็เราสามารถที่จะจ่ายยาให้คนไข้ไป Home Isolation ได้ก็เป็นไปตามมาตรการที่ทางคณะกรรมการได้วางไว้ถ้าเป็นสีแดงก็ส่งไปที่โรงพยาบาลพุทธชินราช สุดท้ายก็คือว่าสรุปแล้วศูนย์มหานุภาพศูนย์ประชาอุทิศศูนย์พระองค์ขาวก็จะเป็นศูนย์สุขภาพชุมชนของเทศบาลที่แบ่งเบาภาระของโรงพยาบาลพุทธชินราชที่แออัดก็สามารถ คนที่ตรวจเจอ เป็น ATK ที่บ้านเป็นกลุ่มเสี่ยงก็สามารถมาตรวจที่นี่ได้เลย
จุดนี้นะคะเป็นศูนย์สุขภาพชุมชนประชาอุทิศนะคะ ก็จะเป็นจุดบริการหนึ่งของเทศบาลนครพิษณุโลกนะคะ ที่จะเปิดให้บริการประชาชน ในเขตเทศบาลที่มีความต้องการตรวจ โรคโควิด -19 ว่าเขาติดเชื้อหรือไม่นะคะ แล้วก็เข้าสู่กระบวนการรักษาเป็น Home Isolation นะคะ จุดนี้ก็จะมีการรับผู้ป่วยที่ตรวจ ATK มาแล้วนะคะ หรือยังไม่ได้ตรวจมาแต่มีความเสี่ยงสูง ก็สามารถตรวจเช็คได้นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีผลเป็นบวก เราก็จะเข้าสู่กระบวนการรักษา ก็จะมีการคัดกรองนะคะ ก็จะเป็นผู้ป่วยที่ไม่มีความเสี่ยงสูงในด้านสุขภาพนะคะ แล้วก็อายุ 15 ปีขึ้นไปถึง 75 ปีนะคะ ก็ถ้าเราตรวจแล้วว่าผลตรวจ ATK เป็นบวก เราก็จะมีการจ่ายยาให้กับผู้ป่วยนะคะ แล้วก็จะมีระบบติดตามของจังหวัดที่จะติดตามผู้ป่วยที่บ้านต่อไปนะคะ ในส่วนของผู้ป่วยนะคะ ที่จะเข้าสู่กระบวนการรักษา เราก็จะมีอุปกรณ์นะคะ พร้อมยา ฟาวิพิราเวียนะคะ ให้คนไข้ไปรับประทานที่บ้านนะคะ เป็นเวลา 5 วัน แล้วก็มียาสามัญประจำบ้านนะคะ มีตัววัดออกซิเจนนะคะสำหรับคนไข้แล้วก็ตัววัดไข้เพื่อที่จะรายงานอาการในระหว่างที่ กักตัวอยู่ที่บ้านนะคะ ให้กับประชาชนไป เป็นบริการที่ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ